โรงพยาบาล suanprung จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชและสุขภาพจิต สังกัดกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข มีภารกิจในการให้บริการบำบัดรักษาและฟื้นฟู ผู้ป่วยจิตเวชยุ่งยากซับซ้อนและรุนแรง ในเขตสุขภาพที่ 1 ครอบคลุม 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ และน่าน โรงพยาบาล suanprung ได้รับอัตราการสนับสนุนคนพิการจ้างงานจำนวน 7 ราย โดยแบ่งเป็นทำงานอยู่ในโรงพยาบาลจำนวน 4 ราย และทำงานที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพห้วยดินดำจำนวน 3 ราย คนพิการทั้ง 7 คนจะได้รับมอบหมายในการทำงานที่เหมาะสมตามสมรรถภาพ ความสนใจ และความสามารถของตนเอง ในระหว่างการทำงานจะมีหัวหน้างานให้การช่วยเหลือและให้คำปรึกษา ลดภาวะความเครียดจากการทำงาน ที่อาจจะนำมาซึ่งการเจ็บป่วยซ้ำ โรงพยาบาล suanprung มีแนวทางการพัฒนาคนพิการด้วยการจัดอบรมการพัฒนาอาชีพที่เหมาะสมกับคนพิการ เพื่อให้คนพิการได้เพิ่มศักยภาพของตนเอง และสามารถนำไปสร้างอาชีพอิสระได้อย่างยั่งยืนและต่อเนื่อง นอกจากที่โรงพยาบาลจะได้คนมาทำงานเพิ่มแล้ว ยังเป็นการได้ช่วยเหลือและดูแลคนไข้ของเราให้อยู่ในระบบการรักษา ลดการเจ็บป่วยซ้ำ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนพิการ ให้คนพิการสามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัสวี ภูลศิลป์ ได้รับการจ้างงานตามมาตรา 35 ทำงานอยู่ที่สมาคมสานสัมพันธ์โรงพยาบาล suanprung ค่ะ ในตำแหน่งพนักงานประจำศูนย์บริการคนพิการ ก่อนได้รับการจ้างงาน ตอนนั้นประกอบอาชีพส่วนตัว แล้วเจอช่วงโควิดทำให้มีเงินจุนเจือครอบครัวได้น้อยลงค่ะ เลยมาสมัครงานเพื่อตามมาตรา 35 แล้วก็ได้ทำงานที่สมาคมสานสัมพันธ์ค่ะ
หลังได้รับการจ้างงานเป็นยังไงบ้างคะ
หลังได้รับการจ้างงาน ก็มีเงินเพิ่มขึ้นจุนเจือครอบครัวและสามารถนำไปใช้หนี้สินของครอบครัวได้ด้วยค่ะ ขอบคุณทางบริษัทที่สนับสนุนการจ้างงานคนพิการทำให้ดิฉันมีชีวิตในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินจุนเจือครอบครัวใช้ส่วนตัวแล้วก็ใช้หนี้สินได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางอุไรวรรณ บุญยัง พิการทางการได้ยินมีสื่อความหมาย ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาล suanprung ค่ะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย บริการชั่งน้ำหนักและส่วนสูงวัดความดัน และให้ข้อมูลคำแนะนำแก่ผู้มาขอรับบริการค่ะ สำหรับข้อ 2 ชีวิตก่อนการจ้างงาน ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป มีรายได้น้อย รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในครัวเรือน มีหนี้สิน ทำให้ต้องทำงานเพิ่มขึ้น ทำงานหนักและมีปัญหาสุขภาพค่ะ ข้อ 3 ชีวิตหลังได้รับการจ้างงาน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพียงพอ หนี้สินลดลง มีเงินออม และ ก็ มีเงินได้ดูแลพ่อคุณแม่ให้มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายค่ะ ข้อ 4 ประโยชน์หรือคุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงาน ทำให้ตัวเองมีคุณค่า มีตำแหน่งทางสังคม ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกอสม.ให้ดำรงตำแหน่ง รองประธานอสม.คนใหม่ ทำหน้าที่ดูแลสุขภาพของประชาชนในชุมชนให้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะ ขอบคุณบริษัทที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานในครั้งนี้ทำให้หนูมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพลมณีเหล็ก พิการทางด้านพิการประเภท 4 ทางด้านทางจิตใจและพฤติกรรม ตอนนี้ได้รับการจ้างงานอยู่ที่โรงพยาบาล suanprung จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับผิดชอบงานภูมิทัศน์เกี่ยวกับ ด้านการ เก็บกวาดใบไม้ แล้วก็ รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ตกแต่ง สวนภายในโรงพยาบาลให้ดูสวยงาม ก่อนได้รับการจ้างงาน ผมได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาล suanprung แล้วก็ได้เข้าร่วมการฟื้นฟู จนกระทั่งได้เข้า รับการจ้างงานอยู่ที่โรงพยาบาล suanprung ตั้งแต่
ระยะเวลาในการฟื้นฟู
ระยะเวลาในการฟื้นฟู ผมได้รับ ระยะเวลาในการฟื้นฟู
ประมาณ
ประมาณ
1 ปี
1 ปีกว่า หลังจากนั้นก็ได้เข้ารับการจ้างงาน ที่โรงพยาบาล suanprung อย่างเต็มตัว แล้วก็ได้รับผิดชอบงานใน หลายๆหน่วยงาน จนกระทั่ง ปัจจุบันได้ อยู่หน่วยงานภูมิทัศน์ ครับหลังจากได้รับการจ้างงาน ก็ มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ ได้ทำงานและมีค่าใช้จ่ายในการ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองที่ว่าใช้เวลา ที่ผ่านไปให้เกิดประโยชน์ ได้ช่วยเหลือโรงพยาบาล แถมยังมีรายได้ด้วย แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองด้วยที่ ไม่ต้องไปเป็นภาระของทางครอบครัว แล้วก็ สามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองถึงแม้จะ ไม่ได้ 100%แต่ก็ถือว่าเกือบจะ 100%แล้วก็ ยัง ได้เรียนรู้งานแล้วก็ได้ร่วมมือกับทางโรงพยาบาลในการ ทำงานร่วมกัน ครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณทางบริษัทจ้างงานที่ให้โอกาส และ ให้ผมได้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล suanprung ทำให้ผมรู้สึกมีความภาคภูมิใจ ในการ ทำงานและมีความภาคภูมิใจในด้านการ หาเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็ ไม่ทำให้ตัวเองเป็นภาระของสังคม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพจันหอมครับ เป็นคนไข้จ้างงานอยู่ที่โรงพยาบาล suanprung ครับ
ความพิการประเภทอะไรครับ
เป็นคนพิการประเภทที่ 4 พิการทางจิตหรือพฤติกรรมครับ
หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมีอะไรบ้างเอ่ย
กวาดถนนกับคนสวนครับ ตอนเช้ากวาดตั้งแต่ 7:30 ถึง 11 โมง ตอนบ่ายกวาดตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงครับ
มีรดน้ำต้นไม้ไหมครับ
มีรดน้ำต้นไม้ครับ
ช่วงไหนเอ่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงบ่ายครับ
เนาะ ก่อนได้รับการจ้างงานอนบทำงานอะไรมาก่อนครับ
ครับ ยกตะกร้าใส่ของขึ้นไปแพ็คของครับ แล้วก็เติมของที่คาฟูครับ เติมของบนชั้นครับ แล้วก็ทำงานในเซเว่นเติมของบนชั้น กับห้องเย็นในเซเว่นห้องวอลครับครับผม
เหนื่อยไหมครับทำงานตรงนั้น
ก็ ต้องเข้าเวรเข้าคิวสลับกันบ้างนะครับ บางทีก็ทำงานกะดึก บางทีก็ทำงานกะเช้าครับ
อืมแล้วเข้ามารับการจ้างงานที่โรงพยาบาลได้ยังไงครับ
ครูเล็กเป็นคนแนะนำมาครับ
ครูเล็กเนาะ
ครับผม
หลังจากได้รับการจ้างงานมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังไงบ้างครับ
ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับ จากที่เคยไม่มีรายได้ก็มีรายได้ขึ้นมา รายได้ที่ได้มาก็เอาไปจุนเจือครอบครัวพ่อก็ป่วยอยู่ครับ พ่อก็ ต้องเอาไปฝากที่ศูนย์ดูแลคล้ายๆโรงพยาบาลนะครับ พ่อเป็นแผลกดทับแล้วก็เป็นโรคความดันครับ ก็ต้องจ้างพยาบาลดูแลครับ ทำแผลด้วยครับ
อืม
ครับผม
แล้วกับตัวเองล่ะครับได้อะไรบ้างเอ่ย
กับตัวเองได้วินัยได้ ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่ รู้จักทำงานเป็นเวลา รู้จัก ได้รับผิดชอบมาทำงานครับ
มีความภาคภูมิใจไหมครับ
ก็ภูมิใจครับ มีโอกาสได้จ้างงานครับ
อนบขอบคุณบริษัทหน่อยครับ
ครับขอขอบคุณบริษัทครับที่ ได้จ้างงานผมครับให้มีโอกาสได้เป็นคนไข้จ้างงานครับ มีโอกาสได้เงินได้รับเงินได้รับเงินเดือน ได้ เงินมาจุนเจือครอบครัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนิกร มุคูล เป็นผู้พิการทางจิตใจและพฤติกรรม ทำงานตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เกษตร ก่อนที่จะได้จ้างงานผมเคยทำงานรับจ้างตัดอ้อยปลูกหอม หักข้าวโพด แต่รายได้มันไม่มั่นคง ที่บ้านก็ไม่ค่อย มี ภาระ ตอนนี้ก็ลำบาก ครับ
โอเคแล้วแต่ก่อนนี้นิกร เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยไหมคะ
ก็เคยรักษาที่โรงพยาบาล suanprung ก็บ่อยครับ บ่อย แล้วเคยรักษาที่โรงพยาบาลแถวโรงพยาบาลสวนดอกด้วย
อืม โอเคแล้วการเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆส่งผลกับการทำงานเมื่อก่อนของเรายังไงบ้าง
ตอนเขาออก ไปโรงพยาบาลบ่อยๆก็ส่งผล ก็คือแบบว่าเราไม่ได้ทำงานแล้วแบบว่า มัน ไม่ดีต่อเราด้วยครับ
ไอ เอ
ตอนนี้ผมได้มาทำงานปลูกผัก รดน้ำ เก็บผลผลิต ได้เลี้ยงไก่ไข่ ได้ช่วยงานดูแลสถานที่ด้วยครับ ตอนนี้ เก็บเงินได้ ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง
อืม
ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระคนอื่นครับ พอได้รับการจ้างงานแล้ว รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตผมดีขึ้น มีคุณค่า และช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
อ่า โอเค
ก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาล suanprung ทางหน่วยงาน ได้จ้างงานผมให้มีงานทำให้เปลี่ยนคุณภาพชีวิตผมดีขึ้นครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตพงษ์หอมแปง เป็นผู้พิการทางจิตใจและพฤติกรรม ตำแหน่งงานผู้ช่วยเจ้าที่เกษตรครับ
โอเค
เคยรับจ้างมาหลายปีแล้วแต่ไม่ได้ทำต่อ ก็ว่างงานมานาน อยู่กับแม่ที่มีโรคประจำตัว
เออ <laughs> โอเคแล้วตอนนั้นลำบากไหมพงษ์
นะครับ
ลำบากไหมตอนนั้นน่ะตอนที่อยู่กับแม่ตอนยังไม่ได้ทำงาน
ลำบากอยู่
ลำบากอยู่เนาะ
เริ่มงานที่ได้รับมอบหมายเป็นงานเกษตรครับ ได้เลี้ยงไก่ ได้มีเงินเดือน ก็นำไปใช้กับครอบครัว ได้ดูแลตนเอง ได้กินข้าว ได้เก็บ
เงินที่เก็บไว้นี้ตั้งใจจะเอาไปทำอะไรต่อไหม
เก็บไว้เพื่อ เผื่อไม่สบาย
เผื่อไม่สบายเออโอเค
ใช้เงิน พอได้รับจ้างงานแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตนเองที่หาเงินได้ ดูแลแม่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของพี่สาว
เออดีใจไหม <laughs> ดีใจไหมดีใจเนาะอ่ะ
ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้โอกาสผมได้ทำงานมากๆครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ <laughs> โอเค โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อจำนงวงศ์จินาเป็นผู้ช่วยเกษตรครับ
โอเคผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เกษตรก่อนจ้างงานลุงนงอยู่กับใครคะ
ผมเป็นน้องครับ
อยู่กับน้องเนาะแล้วได้ทำงานไหมตอนนั้น
ผมก็ทำครับ
ไม่ได้ทำเนาะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมคะเออ
ได้ครับ
โอเคตอนนั้นนี่ เลี้ยงดูกันยังไงกับน้อง
ช่วยกันเยอะไปครับ
ช่วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะลำบากไหมคะตอนนั้น
ลำบากครับ
ลำบากเนาะ โอเคลุงจำนงมาทำงานที่นี่ทำอะไรบ้างคะ
เอาไม่ไฟกวาดใบไม้รดน้ำดอก
รดน้ำดอก
เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
ครับ
โอเค โอเคหลังจากที่ตอนนี้มาทำงานมีรายได้แล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหมลุงนง เก็บเงินได้ไหมคะตอนนี้
ได้ครับ
เก็บได้เออตอนนี้คิดว่าอยากเอาไปทำอะไรให้ตัวเองบ้างเงินที่เก็บได้
เก็บไว้ไปกินไม่เท่าครับ
เอาไว้กินตอนเฒ่าโอเค
ครับตอนแก่แล้วครับ
เออโอเค โอเคแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับการจ้างงาน
ดีใจครับ
ดีใจเนาะ น้องชายเป็นยังไงบ้าง
การดีท็อกของน้องผม เป็นยามครับ
เออ อ๋อน้องชายเป็นยามน้องชายดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจเนาะที่เราได้ทำงานตอนนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองขนาดไหน
ดีใจมากครับ
ภูมิใจมากโอเค อะอยากขอบคุณอะไรบ้าง
ขอ ขอบคุณครับที่ผมมีเงินผมได้ทำในการครับ
เอาขอบคุณหน่วยงานด้วยเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ